สวัสดีครับ คลิปนี้มาที่ร้าน Japanese Wagyu Champ Shoutaian ที่ Central World ชั้น 6 ติดกับร้าน Kinokuniya โดย Walk -in มาทานคนเดียวตอนร้านเพิ่งเปิดในวันธรรมดา เนื่องจากช่วงนี้มีจัดโปรโมชั่นบุฟเฟ่เนื้อวากิวญี่ปุ่น A5 โดยบุฟเฟ่มีทั้งหมด 3 ระดับราคาคือ 699 บวกบวก 899 บวกบวก และ 1299 บวกบวก ผมเลือกทาน Legend Course ราคา 1299 บวกบวก ตอนรีวิวก็จะมีใส่ตัวเลขไว้ที่มุมซ้ายบนของภาพแต่ละเมนู ซึ่งตัวเลขดังกล่าวจะสื่อถึงราคาของแต่ละแพ็กเกจแบบย่อๆ ตามข้อความที่แจ้งด้านล่างครับ ราคาดังกล่าวนี้ยังไม่รวมค่าเครื่องดื่ม ซึ่งสามารถเลือกแบบ refill 79 บาท จะเป็นพวกน้ำแร่ น้ำส้ม ชา น้ำอัดลม ส่วนผมเลือกที่จะไม่รับเครื่องดื่มครับ พวกเครื่องเคียงและของทานเล่นที่สามารถตักได้เองในทุกระดับราคา มีทั้งกิมจิผักกาดขาว ผักสด สาหร่ายเกาหลี ข้าวสวยญี่ปุ่น เฟรนช์ฟราย ไก่ทอด ซุปไข่ วากิวยุเกะจังซุป พริก กระเทียม ส่วนเมนูที่เหลือสั่งโดยการสแกน QR code สั่งได้ 70 นาที ทานได้ 90 นาที ซึ่งสแกนเข้าไปจะเจอทั้งเมนูที่รวมและไม่รวมในบุฟเฟ่ทำให้อาจสับสนได้ ก็ต้องพยายามเช็คดูว่าเมนูที่กดไปยังอยู่ในหมวดหมู่บุฟเฟ่หรือเปล่าครับ เริ่มต้นพนักงานจะเสิร์ฟ all course starter ให้กับทุกคน ได้แก่วากิวซูชิรวม พนักงานให้เลือกว่าจะรับแบบดิบหรือแบบ burn ไฟ ของผมเลือกแบบ burn ไฟ เสิร์ฟมาเป็นซูชิวากิวกับโรวากิวอย่างละ2คำ ก็ยังดีที่ขนาดไม่ใหญ่เท่าที่คิด ชิ้นซูชิจะหอมกลิ่นแบบงาๆส่วนชิ้นโรจะหอมกลิ่นครีมชีส ถ้าชอบเมนูไหนก็สามารถสั่งแยกมาเพิ่มได้ อยู่ในระดับ 899 บวกบวกครับ starter จานถัดไปคือชุดเนื้อรวม วันที่ผมไปเสิร์ฟมา 3 ส่วน ส่วนละ 2 ชิ้น คือหมูคุโรบุตะ สะโพกบนเนื้อแดง เนื้อสะโพกส่วนใน ซึ่งทั้ง 3 เมนูอยู่ในระดับ 699 บวกบวก ความนุ่มก็อยู่ในระดับทั่วไป ที่ชอบคือน้ำจิ้มที่พนักงานเสิร์ฟมาให้ มีรสชาติเค็มหวานเข้มข้นดี ซึ่งจริงๆที่โต๊ะก็มีเครื่องปรุงวางไว้อีกหลายอย่าง แต่ผมชิมไม่ทันครับ ต่อไปเป็นเมนูที่ผมสั่งมาเอง เริ่มที่กลุ่มเนื้อวากิว เท่าที่สังเกตทุกเมนู 1 เสิร์ฟจะได้เนื้อ 4 ชิ้น มีทั้งเนื้อสะโพกพับใน A5 มีลายไขมันแทรกสวยงาม ย่างนะมีกลิ่นหอม เนื้อนุ่มพอประมาณครับ ลิ้นวัว ชิ้นจะเล็กหน่อย เนื้อมีความเด้งหนุบแต่ไม่เหนียวชอบครับ แฮมเบอร์กเป็นเนื้อวากิวสับหยาบ 1 เสิร์ฟได้ 100 กรัม พนักงานแนะนำให้แบ่งเป็นชิ้นเล็ก เพื่อนำไปย่างต่อให้ได้ความสุกตามต้องการ เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้ม 6 แบบ มีทั้งซอส spicy ซอสพอนสึยูสุ ซอสกระเทียม โชยุ วาซาบิดอง ยูสุโคโช ที่ผมชอบส่วนตัวคือซอสพอนสึยูสุที่ได้ความเปรี้ยวสดชื่น กับซอสกระเทียมที่มีความหอมเค็มนิดๆกลมกล่อมครับ มันบดในจานเสิร์ฟแบบเย็นรสออกครีมๆนมๆครับ เนื้อสะโพกพับนอก A5 หน้าตาคล้ายๆเนื้อพับใน ความนุ่มก็คล้ายๆกัน แยกไม่ค่อยออกครับ brisket วากิว A5 หน้าตาเป็นแผ่นใหญ่ มีไขมันเยอะ ทานแล้วรู้สึกเต็มปากเต็มคำ หอมกลิ่นไขมันชัดเจนดี ชอบครับ เนื้อซี่โครงคารุบิ A5 ขนาดต่อชิ้นปานกลาง มีไขมันเยอะ เป็นเมนูที่ทำให้ผมตอบตัวเองได้ไงว่า ผมชอบเนื้อส่วนที่มีไขมันเยอะๆ เพราะมันหอมดีครับ เนื้อหน้าท้อง เมนูนี้ก็มีไขมันเยอะ แต่ไม่ได้แทรกเข้าไปในเนื้อ ความนุ่มทั่วไป หอมกลิ่นไขมันดีครับนอกจากเนื้อก็ยังมีกุ้งกับปลาหมึกด้วย แต่ผมลองสั่งมาแค่กุ้ง 1 เสิร์ฟได้กุ้ง 3 ตัว รสสัมผัสกุ้งออกกรุบๆเด้งๆ feel คล้ายกุ้งแก้วครับ กุ้งดองซีอิ๊ว 1 เสิร์ฟได้กุ้งขนาดเต็มคำ 3 ตัว น้ำดองไม่ค่อยเข้าเนื้อ มีรสเค็มหวานเผ็ดกำลังดีครับ แซลมอนดองซีอิ๊ว 1 เสิร์ฟได้แซลมอน 3 ชิ้น เมนูนี้น้ำดองเข้าเนื้อดี จนได้รสที่เค็มนำชัดเจนครับ วากิวยุกเกะหั่นเส้น เนื้อเสิร์ฟมาแบบดิบพร้อมไข่แดงสวยงามน่าทาน เมื่อคลุกทุกอย่างเข้าด้วยกัน จะได้ความนัวหอมกลิ่นงาและรสที่เค็มชัดเจนครับ โอนิกิริซุกิยากิเบอร์เกอร์ ขนาดถือว่าใหญ่เกินกว่าที่คาดไปมาก
ใหญ่มาก
ไส้ในประกอบด้วยเนื้อไข่หอมใหญ่ผ่านต้นอ่อนทานตะวัน เมนูนี้ได้ feel เหมือนทานข้าวหน้าเนื้อพิเศษเพิ่มไข่ครับ มันญี่ปุ่นทอด เมนูนี้ผมแจ้งพนักงานตรงๆเลยว่าอยากชิม แต่กลัวทานไม่หมดเลยขอเข้ามาแค่ 3 ชิ้น ไม่ใช่ขนาดต่อ1เสิร์ฟจริงๆ มันทอดมาร้อนๆกับกรอบรสหวานตามสไตล์มันหวาน ชอบครับ ปิดท้ายด้วยไอศครีมประจำวัน เป็นไอศครีมชาเขียวที่มีรสชาติหวานเข้มข้น หอมกลิ่นชากำลังดีครับ สรุปค่าใช้จ่ายวันนี้อยู่ที่ 1,528.92 บาท ร้านรับบัตรเครดิตครับ โปรโมชั่นบุฟเฟ่นี้มีแจ้งว่าจัดแค่ในเดือนพฤษภาคม 2568 ส่วนในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นอย่างไรบ้าง แนะนำเช็คที่เพจ Facebook Japanese Wagyu Champ Shoutaian ครับ
สรุปความรู้สึกที่ได้รับจากประสบการณ์วันนี้นะครับ วันที่ผมมาทานเป็นวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ Walk -in มาคนเดียวตอน 10 โมงครึ่งซึ่งตอน 10 โมงครึ่งเนี่ยก็คือมีคนมานั่งรออยู่ก่อนแล้ว ร้านบอกว่าเปิด 10 โมง50 แต่ว่าจริงๆนะเริ่มสั่งอาหารได้ตอนประมาณ 11 โมงครับสำหรับเนื้อ A5 ผมมองว่าตัว 899 กับตัว 1,299 อ่ะมันไม่ได้มีความแตกต่างกันมากขนาดนั้น ดังนั้นถ้าใครอยากเน้นชิมเนื้อ A5 อ่ะส่วนตัวคิดว่า 899 บวกๆก็โอเคแล้ว เว้นแต่ว่าถ้าใครอยากชิมแฮมเบอร์กก็ถึงค่อยไป 1,299 นะครับ เวลาในการสั่ง 70 นาทีสำหรับผมก็คือน้อยมากๆ เพราะว่าของผมถ่ายคลิปไปด้วย แค่ก้มหน้าถ่ายคลิปเสร็จเงยหน้ามาอีกทีก็แทบจะหมดเวลาอยู่แล้ว แต่ถ้าคนมาทานทั่วไปคิดว่าก็พอใช้ได้ครับ เพราะว่าสั่ง 70 นาที แต่ว่าทานได้ 90 นาที ส่วนตัวคิดว่าพนักงานบริการดีนะครับ อาหารจะมีออกเร็วบ้างช้าบ้างแล้วแต่ช่วง
มันก็จะมีช่วงที่ขาดตอนอยู่บ้าง
ร้านขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่ โต๊ะก็ขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่ เตาก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าข้อดีของเตานี้ก็คือร้อนเร็วมากๆครับ ถ้าใครมาลองแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับ หากไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยวสไตล์นี้สามารถกดติดตามได้ครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ